สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำตัวค่ะแนะนำตัว
แนะนำตัวกันสักหน่อยอ่ะ
ม่อนธนชัยครับผม รับบทเป็นนาเพ็งเลยไหมครับ รับบทเป็นนาเพ็ง
ได้ได้เลยครับ
สวัสดีครับริวครับรับบทเป็นหมอวุฒิครับ
สวัสดีครับวินนี่ครับรับบทเป็นลาวาครับ
สวัสดีครับ สตังค์ครับผมรับบทเป็นเวฟแล้วก็เจ้าชายดาวินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนิวไตครับรับบทเป็นตั้มครับ
สวัสดีค่ะ Mintthisharr ค่ะ รับบทเป็นกระแตค่ะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว EP แรกของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ครับก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นใช่ครับก็เป็น first EP ครั้งแรกของพวกเราด้วยใช่ครับผม
ครับผม
<laughs> มีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ
เพราะจริงๆรู้สึก
มีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ
ดีใจที่จะได้ดูตอนแรกไปพร้อมๆกับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าน้องๆทุกคนหรือว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ตั้งใจทำงานกับเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆที่จะได้มานั่งดูแบบว่า
ใช่ครับ
first EP ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ถ้างั้นเราพูดถึงเรื่องกันสักนิดนึงก่อนอ่ะ
ครับ ครับ
เริ่มจากน้องชายของเรากับน้องลาวายังไงบ้างครับ
ครับเดี๋ยว
เรื่องราวมันจะเป็นยังไง
เอาเรื่องย่อไหมเรื่องย่อครับผม
ครับ
เรื่องย่อ นี่
อืม
ไม่ตบด้วย ไม่ตบด้วย
ครับก็เรื่องย่อนะครับ ก็เริ่มจากลาวาครับ ผมก็เป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีสำหรับแม่แล้วกันแม่ก็เลยเนี่ยส่งไปที่เกาะครับ เพื่อให้ไปดัดนิสัยกับน้าเพ้งใช่
ใช่ครับ
อืม
ครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเจ้าชายดาวินครับก็มีอารมณ์สุนทรีครับผมก็มาเที่ยวที่ไทยพอดี แต่ว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ยที่ทำให้เขาต้องไปนอนเกยตื้นอยู่ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาครับผม
อืม
เดี๋ยวนะเราเล่นเป็นเราอ่ะ
ฮะ
เราเล่นเป็นอะไร
ผมเป็นเวฟฮะ
แล้วเราอ่ะไม่ตอบอ่ะ
อ่า
ถ้างั้นเราวาพูดถึง
ไม่เขาเสนอจะเล่าไง
เรื่องย่อครับเรื่องย่อ
ครับ
นึกว่าต้องมีคนตอบ
ให้เราอะพูดว่าอะไรนะ ให้พูดถึง
อ่ะเรา พูดถึง
ก็คือเราอ่ะหลังจากที่เราโดนส่งมาอยู่ที่เกาะใช่ไหมไปทำงานอยู่กับน้าเราก็วันหนึ่งเราก็มีคนคนหนึ่งเขาโดนซัดมากับคลื่น
อืม
ซึ่งก็คือ
โดนคลื่นซัดเลย
เออโดนคลื่นซัด
เออ
โดน โดนคลื่นซัดมาเกยตื้นอยู่เราก็เห็นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยชีวิตเขาไว้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องหน้าผมอาจจะปูดข้างนึงก็ได้ เราเล่นเราเล่นครับ ครับ
แล้วเราช่วยชีวิตเขาไว้
อืม
เราเรื่องราวมันก็จะ ดำเนินต่อไปที่มีหมอเป็นคนช่วยชีวิตเขาด้วยซึ่งก็
ใช
อ่า
คือ่ อ่ะคุณหมอว่าไง
ครับก็ <clears throat> เรา มาช่วยชีวิตเขาต่อจากที่ลาวาเนี่ยเป็นคนพามาส่งที่โรงพยาบาลครับแล้วก็
เราว่ากับตั้มพามา
ใช่ลาวากับตั้มพามาส่งที่โรงพยาบาลครับแล้วเราก็ได้รับรู้ว่าเขาเนี่ยมีอาการความจำเสื่อม เป็นชั่วขณะแล้วกันครับหรือว่าชื่ออะไรนะครับ
อืม
โอ้โหตรงมาอย่างนี้
คุณจำได้นี่
Dissociative amnesia ครับ
นี่แน่เป็นเพื่อนผม
เออ ใช่
ครับ แล้วก็จะมีเส้นเรื่องอีกเส้นเรื่องไปครับ ก็คือความรักของคุณหมอกับนายหัวครับ ซึ่งเป็นความรักที่ ยัง <coughs> ไงครับส่งต่อได้เลย
อืม
เหมือนส่งไม้ต่อๆกันไปเรื่อยๆ
อ่า
ก็เป็นความรักในแนวผู้ใหญ่ที่เราอยาก represent ความรักของ LGBTQ นะครับที่รู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ย มันถูกเป็นที่ยอมรับแล้ว แต่ว่าในบางพื้นที่หรือว่าบางชุมชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะมาส่งต่อเรื่องของเราให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบจะเป็นยังไงต่อจะได้แบบลงเอยกันดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ จะพูดอะไร
แล้วก็
ประมาณนั้นครับ
ในขณะเดียวกันครับ ที่ผม
อ่า
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมี
โรงพยาบาลก็จะต้องมีซีนสาวท่าน
นี่อ่ะยังไงครับ
ต้องเรียกว่าสวยที่สุดในโรงพยาบาลหรือเปล่า
อืมถูกต้อง
ใช่ค่ะสวยที่สุดในเรื่องนี้แล้วกันเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงคนในเรื่องนี้ก็จะเป็นพยาบาลนะคะทำงานกับหมอวุฒิแล้ว
อืม
อ่า
ก็เหมือนกับว่าก็จะเป็นคนที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็ความสดใสให้กับเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็จะมีตั้มด้วยค่ะตั้มก็จะเป็นคนที่ คอยจีบกระแตอะไรแบบนี้
อ่า
อืม
ก็จะเป็นคู่เราก็จะเป็นคู่ที่สร้างความสนุกสนานให้กับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ
คุณก็ส่งต่อให้นิวพูดหน่อยครับ
เออ
ต้อง
กำลังจะส่งต่อ
ยังไงครับตั้ม
เออ
ต้องพูดอะไรเพราะกระแตพูดหมดแล้ว
<laughs>
จริง ไอ้นะครับ
อ่ะตั้มหลักๆอ่ะคือ
รอดูในเรื่องดี
เราดูดี
อ่
กว่า
กว่า
า ตั้มนี่เขาเป็นพี่ train พี่ที่มา train ให้ลาวานี่เพราะว่าลาวาก็ถูกส่งไปที่เกาะนี่
ใช่ครับไอ้นี่คือมาวาเป็นเด็กผมแล้วกันในเกาะ
เออ
เออ
ไม่ใช่เด็กเกาะแต่เป็นเด็กตั้ม
เออ
เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อน
ครับ
อืมครับ
สนิทกัน
แล้วแบบมีบรรยากาศในกองเป็นไงแบบมีการยกกล้องไปถ่ายถึง
หมายถึงแดดหรือว่าอะไรฮะ
แดดก็ได้ครับยกกล้องไปถ่ายกันถึงทะเลอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับก็อ่ะเอาบรรยากาศ
ไม่บอก
อ้าว
บอกหน่อย
ลองเล่าหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อยนิดนึงขอนิดนึงนิดนึง
ครับ ครับก็บรรยากาศในกองครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นคือด้วยพอทุกคนทำงานร่วมกันนะครับก็จะมีหลายๆชิ้นที่เข้าด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเออมันสนุกครับแล้วก็ยิ่งเหมือนว่าเราทำงานด้วยกันเยอะๆยิ่งถ่ายด้วยกันเยอะๆครับมันรู้สึกอบอุ่นเนาะนะผมว่ารู้สึกว่ามวลรวมของเรื่องเนี้ยมันได้ความอบอุ่นแล้วก็ได้ความแบบว่าความเป็นครอบครัวเนาะใช่ครับ
ใช่ผมว่าจริงๆแล้วมันดีตรงที่ว่าเราได้ไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันในทะเลแบบเยอะอะไรเงี้ยครับแบบว่าไปหลายวันแล้วก็แบบกลับมาอยู่นี่แค่วันเดียวแล้วก็ไปเจอกันอีก3-4 วันอะไรเงี้ยพอมันได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบนานมากๆมันทำให้สนิทกันมากขึ้นแล้วด้วยมูดเรื่องมันเป็นแนวแบบความอบอุ่นเป็นครอบครัวอยู่แล้วมันเลยแบบตรงกับโจทย์แล้วยิ่งเราสนิทกันมากขึ้นมันก็เล่นออกมาได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ ครับ
อืม
แต่ในเรื่องนี้ดูเหมือนรวมตัวจี๊ดเหมือนกัน
ครับ จี๊ดยังไงครับคนนะครับไม่ใช่ส้ม
นั่นค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
แต่ส้ม แต่ส้มก็น่าจะหมดตลาดอยู่นะ
อะไรนะครับ
ส้มก็น่าจะหมดตลาด
ส้มเกือบหมดตลาดไทยอยู่นะตรงเนี้ย
เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ
วินนี่วินนี่วินนี่ชอบส้ม
อืม
เป็นยังไงในกองเพราะว่า
ครับ
กองน่าจะปวดอยู่พอสมควรนะคะเพราะแค่ดูแค่5
คือในกองทุกคน
คนก็
ไม่เอาจริงตั้งใจทำงานทุกคนตั้งใจทำงานทำงานหนักเลยแหละ
ใช่
จริง
ใครหนักสุด
นีโอหนักสุดเลย นีโอนี่ตัวแบกเลยพูดตรง
อะไรนะ
ยังไงล่ะนิโอ
ตัวแบ
คือถ้าไม่มีนีโอนี่คือพวกผมไม่ได้มาถึงทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ
ไม่มีส้มแน่งานเนี้ย
อืม
ไม่น่าเกี่ยวกับผมนะครับ
เพราะว่า <laughs> เออ
คือมันก็บรรยากาศโดยรวมก็สนุกครับก็ทุก
ครับ
part ทำงานทุกคนก็ตั้งใจทำงานแต่ว่า part ที่แบบเวลา chill เราก็ทุกคนก็คุยกัน
อืม
ก็แซวกันสนุกดีครับ
อืม
ครับผม
อืม
มีทายาทพี่ม่อนไหมคะในกองนี้
ทายาทหมายถึงอะไรครับ
ความแสบอ่ะ
อ๋อ ผมเบาลงแล้วครับอันนี้น่าจะเป็นรุ่นน้องๆแทนแล้วครับ
ใครแสบสุดคะ
น่าจะเป็นนีโออยู่ดีครับ
เอาความจริงเอาความจริงบ้างแหม
จริงเหรอ
พูดจะเรื่องโกหก
ไม่แต่ของผมคือหมายถึงว่าสร้างสีสันให้กองไงความสนุกอะไร
อ่า
เออ
อย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ในกองนี้เขามีสีสันขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณเดียว
คอยหยอกคอยแหย่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับก็แดงเลยแหละครับ
ทำไมวันนี้เธอเรียบร้อยมากเลยนะ
ไอ้นะครับ
ทำไมวันนี้เรียบร้อยขนาดนั้น
ไม่คือวันนี้แอร์หนาวครับเพื่อน
อ๋อเห
อืม
เพื่อนผมใส่เสื้อกล้ามมาด้านใน
รอ
ใช่ครับรอหนาวมากเลยเนี่ย
ยืนตรงนั้นหนาวมากไหม
ครับใช้ได้อยู่ครับ
นิดหน่อยเนาะ
อย่างแบบว่าไปถ่ายทะเล
ครับ
ภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ภาพไปถ่ายทะเลภาพก็เป็นทะเลครับ
ไม่ใช่ค่ะสวยไหมคะ
อ๋อเราเล่นครับสวยครับสวยครับก็
หรือจะเห็นแกเกยตื้น
อะไรนะครับ
หรือจะเห็นแกเกยตื้น
ไม่เราเห็นเยอะเลยก็เดี๋ยวรอดูภาพเรื่องนี้ได้เลยก็ไม่ผิดหวังแน่นอนรู้สึกว่าที่เราทุ่มเทกันไปเนาะคือ
อ๋อ
อืม
เรื่องนี้มันอาจจะต่างจากเรื่องอื่นด้วยที่ว่าเราไปอยู่ที่นั่นมานานมากๆแล้วก็ด้วยแทบจะ 90%ของเรื่องเลยครับมันเกิดขึ้นที่ทะเลหมดเลยครับก็
ครับ
อืม
เดี๋ยวรอดูภาพสวยๆแล้วก็เนาะภาพที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ mood มันดีมากนะมันแบบ
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะ
local มากครับ
มันเรียลมากเพราะว่าในเคย ซีโรงพยาบาลก็ยังไม่ได้ถ่ายหรอกยังถ่ายอยู่ตรงทะเลตรงนั้นเลย
อ่า
อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับคือทุกอย่างมันจะเรียลมาก
แต่ว่าเชื่อมือพี่โจได้เลยเนาะเรื่องภาพเรื่องอะไรเงี้ยดี
ถูกต้องครับ
ได้เห็น
แน่นอน
คือพี่โจ้เขาทำภาพสวยอยู่แล้วครับแล้วยิ่งแบบอยู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยด้วยการเฉดสีกันอะไรผมว่าได้ดูในตัวอย่าง
อืม
ก็รู้สึกว่าชอบแล้วครับ
ครับผม
ครับ
อย่างในเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้างนอกจากว่าภาพสวยแล้ว
นอกจากส้ม
ได้เห็นวินนี่สตางค์หวานไหมคะอย่างเงี้ย
ว่าเห็นแน่นอนครับผม
ไม่เห็นหรอก
อืม
หวานกว่าในคอนเสิร์ตไหมคะ
ไอ้นะครับโอ้โห
หวานกว่าในคอนเสิร์ตไหม
คอนเสิร์ตนี่น่าจะน้องๆหมดเลยฮะ
เอ้
โอ้
เดี๋ยวไปรอดูในเรื่องครับไป
ย
ย
รอดูในเรื่อง
ไม่หวานแต่ EP นี้เลยนะคะ
ไอ้นะครับ
หวานตั้งแต่ EP นี้เลย
จะหวานเลยพี่นะคะ
เดี๋ยวรอดูพร้อมกันได้เลยครับ
ไม่แต่ EP แรกๆเราอาจจะมี conflict กันก่อนไม่แต่ยังไม่ได้หวาน EP แรก
อ่า
ต้องรอช่วงเจ้าชายมาเกยตื้นก่อนเนาะ
เออ
มันจะค่อยๆดำเนินไปใช่
อืม
ไม่นานหรอกเดี๋ยวเจ้าชายก็มาเกยแล้วแป๊บเดียว
ในบรรดาสามคู่
ครับ
ใครหวานสุด
วินนี่สตางค์ครับ
ใครหวานสุด
วินนี่
วินนี่
เฮ้ย
สตางค์
สตางค์หวานมากครับ
ทำไมริวยอมอ่ะ
ไม่คือเขาหวานกันมากแบบผมเห็นมาไงก็เลยรู้ว่าเขาแบบ
วินนี่สตางค์ใช่ไหมหวานกันบ้าง
ใช่ใช่แต่คือเวลาเขาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเขาแบบเขินไหมใช่ไหมครับเขินไหม ก็เขินคือเวลาเขาอยู่กันสองคนนะครับเขาน่ารักของเขาครับอ่า
ครับขอบคุณครับ
เหรอ
ครับ
ครับ
เลยเหรอคะ นี่เลยเหรอคะ
ครับ ไม่จริงๆอ่ะคือแต่ละคู่ก็จะมี character ของตัวเองเป็นแบบว่าเป็น
อ่า
way ความรักในแต่ละแบบผมว่าคนดูก็จะได้เห็น
ครับ
เส้นทางความรักหลายๆหลายๆแบบแล้วกันหลายรูปแบบครับผม
อ่าใช่
อ่ะให้นิยามได้ไหมคู่พี่ม่อนจะเป็นแบบไหน
คนละสีสันกัน
คิดเลย
คือจริงๆของเราก็หวานเนาะเพราะ
ไม่ต้องกันเร็ว
หวานครับหวาน
ว่าด้วยตอนแรกเลย เราเปิดกันมาด้วยความเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยอาจจะมีความหวานกว่าคู่อื่นนำหน้ามาก่อน
อืม
อืม
ใช่ครับ ประมาณนั้น
อ่า
แล้วหลังๆก็อาจจะมีคอนฟ lict ตามมา
อ่า
อะไรอย่างนี้
อืม
ครับผม
แต่ว่าคู่ของ คู่ของคุณไหม
ครับ
คู่ของพวกเราก็คือตอนแรกอ่ะอย่างที่บอกว่าอาจจะเริ่มจากการที่
อ่ะเป็นความรักแบบต่างชั้นเนาะ
ไม่ชอบกันก่อน อืมอืม
อ่าใช่ครับ ไม่ก็ในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไง
เข้ามานิดนึง
ใช่ในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไงอ๋อแล้วก็
อืม
อืม
บวกกับความจำเสื่อมครับอีกใช่ครับผมมันก็เลยซับซ้อนนิดนึง
อืม
ครับผม
อืม
เลยมีความมาทลายกำแพงเล็กน้อยอย่างนี้
อืม
ครับ
ครับ
แล้วคู่มิ้นท์เนียวอะ
ของเราล่ะ
คู่นีโอมินจะเป็นหนูว่าเป็นเรื่องเป็นความแตกต่างด้านไลฟ์สไตล์ละกันค่ะเหมือนมีความฝันที่แตกต่างกันการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันคนนึงมีจุดหมายอีกคนนึงอาจจะแบบว่า
อืม
สนุกกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดหมายไม่ชัดเจนก็จะเป็นตรงนั้นว่าเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองมากน้อยแค่ไหนเพื่อความรัก
อืม
อื
อืม
ม
ใช่ครับ
ตอบสักคมเลยอะ
เนี่ย
ถูกต้องเลยอันนี้
ครับ
ครับถือว่าตีโจทย์แตก
บอกว่าสมมุติถ้าความจำเสื่อมพี่ม่อนคิดว่าตัวเองจะลืมอะไรก่อน
ผมเหรอครับ
ถ้าพี่ม่อนความจำเสื่อมพี่ม่อนคิดว่าตัวเองจะลืม
ก็น่าจะลืมทุกอย่างนะครับ ถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็น่าจะจำอะไรไม่ได้เลย อะไรนะครับ
ลืมทุกอย่างเลยเหรอคะ
ไม่ลืมริวคนเดียวพอครับ
เออ
โอ้โห
นี่แหละ อันนี้
ต้อง
ก็ตีโจทย์แตก
ครับ
แน่
อืม
มันไวครับผมนึกไม่ทัน
ครับ
แล้วริวจะจำอะไรได้ก่อนคะถ้าความจำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อน
เมื่อกี้ถามอะไรนะครับผมจำไม่ได้
ไม่ให้บอกว่าถ้าความจำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อนเมื่อกี้พี่ม่อนบอกว่าลืมทุกอย่างยกเว้นเร็วแล้วถ้าริวจำได้จะจำอะไรได้ก่อน
อ๋อ อ๋อ
เข้มมากเพื่อน
อืมจริงๆ คือตอนนี้
อืม
คุณตอบว่าลืมผมคนแรกนี่ผมเดินออกจากตรงนี้เลยแล้วกัน
ไปว่าจำได้ทุกอย่างเลย
เนี่ยลืมผมคนเดียว
จำพี่ม่อนได้คนเดียวครับ
อืม
คุณลองถามนี่วินนี่สตางค์มาดีกว่า
เดี๋ยว
นี่
คุณนั้นไปก่อน
อ่าโอเคโอเค
คุณพยาบาลคะถ้าความจำเสื่อมจะลืมอะไร
ลืมนิวคนแรกเลย
โอเค
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้คำถามนางงามป่ะครับ
ลงเลยนะ
มง
ลงเลยนะ
เขาล้อเล่นเขาพูดอยู่
ล้อเล่นค่ะหนูก็คง พยายามจะจำทุกอย่าง
ส่วนผมกินโอเมก้ามันตั้งแต่เด็ก ก็คงไม่เสื่อมแล้วกันครับ
อ่ะแล้วเราถ้าความ เราจะจำอะไรได้เป็นอย่างแรก เพราะเมื่อกี้บอกว่ากิน
ถ้าจำอะไรไปได้เป็นอย่างแรก โอ้โห ยากจังเลยอ่ะ
ไม่ยากไม่เป็นไรไม่จริงมง
อะไรนะไม่ชิงมง
เขาลงไปแล้ว
ถ้าจำได้เป็นอย่างแรก ขอเปลี่ยนคำถามครับ
ดี
ไม่อยากจำอะไรเลย
ไม่อยากจำอะไรแล้ว
เปลี่ยนคนครับ
ได้เลย อ่ะมาคู่เราว่า
คาดหวังครับคาดหวัง
คาดหวัง
คาดหวังนะ
ไม่เพราะในเรื่องสตางค์ความจำเสื่อมใช่ไหมวินนี่ถ้าความจำเสื่อม จะลืมอะไรเป็นอย่างแรก ลืมนะไม่ใช่จำนะลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ลืมอะไรเป็นอย่างแรกเหรอ
ลืมคำถามที่พี่เขาถาม
ลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ยากเหมือนกันนะคำถาม
คิดว่าเราจะลืมอะไรเป็นอย่างแรก
เราลองถามนัก
ลืมสติ ลืมสติ
เอออันนี้เชื่อละ
โอ้จินจิน
โอ้ยอย่างนี้
ลืมสติ
อะไรนะครับ
คิดมาแล้ว
แต่มีสตางค์อย่างเงี้ย
ถูกต้องครับอ่ะพูดที
ลืมสติลืมสติครับ
อืม
ไม่มีอะไร
แล้วสตางค์ล่ะคะ
ครับ
จะจำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
จำอะไรเป็นอย่างแรกเหรอครับจริงทุกคนก็ทำท่ากันคิดนานว่าต้องตอบอะไรคำตอบมันก็มีอยู่แล้วครับ วินนี่สิครับ
อืม
ก็เขาชงมาอย่างนี้อ่ะ
โอเค
ไม่ค่อยสบายใจ
ครับ
อ่ะให้ฝากนิดนึงครับวันนี้ตอนแรกแล้วมีแฟนดู
แฟนๆจะได้เห็นอะไรในวันนี้บ้างครับ
บอกไปดิว่าเห็นอะไร
เดี๋ยวรอ
พูดหลายรอบ
เดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์เลยครับก็ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์ That Summer ผมเจ้าชายบนชายหาดนะครับวันนี้ก็ on EP 1ตอนแรกครับผมแล้วก็พวกเราก็มีโอกาสได้มาดูกับแฟนๆด้วยครับก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะแล้วก็รู้สึกว่า EP 1 นี้จะเป็นการเปิดเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าจะนำไปสู่ความสนุกแล้วก็ความอบอุ่นได้อย่าง perfect แน่นอนครับผม
เห็นมีตัวอย่างเพลงปล่อยออกมาแล้วด้วย
ครับผมวินนี่ฝากเพลงหน่อย
ใช่ครับก็ฝากเพลงด้วยนะครับก็เรากำลังจะปล่อยวันนี้ช่วงเวลากี่โมงนะเพื่อน
6 โมงครับเพลงคุณนะ
เพลงผมแต่ว่าผม
ปล่อยแล้ว
ไม่ชัวร์
ปล่อยแล้วเขาปล่อยไปแล้ว
เหรอ
ลองเลยลองเลยลองเลย
ปล่อยแล้ว
เอ้ยให้ร้องอย่าดีกว่าฝากติดตามด้วยนะครับเพลงผมนะครับเป็น
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าสายลมกับเกลียวคลื่นครับ
วันนี้แฟนๆจะได้ฟังไหมเราเพลงนี้ค่ะ
ครับ
คือผมอะไม่ค่อยผมไม่รู้ว่าผลตอบรับจะเป็นไง แต่ว่าผมเขินเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมีเพลงเดี่ยวมาก่อน
ซิงเกิลแรกของวินนี่ครับ
ครับผมก็ ผมทำดีที่สุดเลยก็อยากให้แฟนๆติชมกันได้ครับ
ได้ปรึกษาใครไหมคะอย่างข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาร้องมาเยอะไง
เฮ้ยเขาทำได้เขาเก่งอยู่แล้วครับ
ฟังแล้วว่าไงบ้างคะ
ได้นะครับ
ฟังแล้ว
คอมเมนต์
ฟังจบแล้วครับออกเพลงใหม่ต่อได้เลยครับ
หมายถึงเพลงนี้ผ่านได้เลยเหรอ
อะไรนะครับ ไม่มันเพราะไงแล้วก็เราอยากฟังอีก
ซิงเกิลได้เลย
ถูกต้องอุ๊ยอันนี้ in trend นะอันนี้ไม่ได้เลย
ขอโทษนึกว่าแบบเพลงนี้ผ่านได้เลย
คือจริงๆผมมี insight เลยคือผมเจอสตางค์เมื่อกี้เดินไปเข้าห้องน้ำแล้วกันนะสตางค์ก็ชมตลอดเฮ้ยเพลงวันนี้พอนะ
เพราะ
เพลงวันนี้พอจริงๆอันนี้เขาชม
แล้วรู้สึกว่าเพลงนี้เหมาะกับ mood เรื่องรวมๆด้วยรู้สึกว่า ยิ่งบวกกับซีรีส์ยิ่งรู้สึกว่ามันเราเข้ากันครับผม
ค่ะสำหรับแฟนๆที่ถ้าวันนี้ไม่ได้มาเนี่ยสามารถดูได้ที่ไหนบ้างแล้วหลังยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับแฟนๆที่ไม่ได้มานะครับไม่ต้องเสียใจนะครับผมก็สามารถดูได้นะครับทุกวันศุกร์นะครับผมเวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31 ครับแล้วก็รับชมพร้อมกันนะครับทาง YouTube GMMTV Official ครับผม
นี่แน่ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ